สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริยาภรณ์ ผุดสุวรรณ์ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาคเรียนที่สอง เรื่องวงกลม และสอนในเรื่องมุมที่จุดศูนย์กลาง และมุมภายในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ข้อ สองจุดสอง เข้าใจและวิเคราะห์รูปเรขาคณิต สมบัติของรูปเรขาคณิต ความสัมพันธ์ระหว่างรูปเรขาคณิตและทฤษฎีบททางเรขาคณิตและนำไปใช้ค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ ม สามทับสาม ค่ะ เข้าใจและใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมในการแก้ปัญหาค่ะ สาระสำคัญนะคะ วงกลมเป็นรูปเรขาคณิตบนระนาบ ซึ่งแต่ละจุดบนรูปเรขาคณิตนี้อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งบนระนาบเดียวกันเป็นระยะเท่ากัน เรียกจุดคงที่นี้ว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม หรือเรียกระยะที่เท่ากันนี้ว่ารัศมีของวงกลม รัศมีของวงกลมหมายถึงระยะระหว่างจุดศูนย์กลางของวงกลมและจุดบนวงกลมหรือหมายถึงส่วนของเส้นตรงที่มีจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นจุดปลาย คอร์ดคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองอยู่บนวงกลมเดียวกัน คอร์ดแต่ละเส้นจะแบ่งวงกลมออกเป็นสองส่วนโค้ง เส้นตัดวงกลมคือเส้นตรงที่ตัดวงกลมสองจุด เส้นสัมผัสวงกลมคือเส้นตรงที่ตัดวงกลมเพียงจุดเดียวเท่านั้น และเรียกจุดตัดนั้นว่าจุดสัมผัส มุมที่จุดศูนย์กลางคือมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นจุดยอดมุมและแขนทั้งสองของมุมตัดวงกลม มุมในส่วนโค้ง คือมุมที่มีจุดยอดมุมอยู่บนวงกลมและแขนทั้งสองของมุมตัดวงกลม มุมในครึ่งวงกลมคือมุมที่มีจุดยอดมุมอยู่บนวงกลมและแขนทั้งสองของมุมผ่านจุดปลายทั้งสองของเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นหนึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หรือ เค พี เอ ด้านความรู้นะคะ ด้าน เค นักเรียนสามารถบอกทฤษฎีบทเกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมภายในส่วนโค้งของวงกลม คอร์ดของวงกลม และเส้นผ่านวงกลมค่ะ ด้านทักษะและขบวนการนะคะ หรือว่าด้าน P นักเรียนเกิดทักษะดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ สังเกตค่ะ สอง เชื่อมโยง และ สาม การให้เหตุผลค่ะ ด้านคุณลักษณะนะคะ นักเรียนสามารถแสวงหาความรู้จากสื่อการเรียนรู้ต่างๆนะคะ มาสรุปเป็นองค์ความรู้ค่ะ สอง ปฏิบัติหน้าที่ได้รับมอบหมายนะคะ ด้วยความเพียรพยายามค่ะ สาระการเรียนรู้นะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมภายในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ขั้นนำค่ะ การใช้ความรู้เดิมเชื่อมโยงความรู้ใหม่ค่ะ คุณครูนะคะจะใช้ PowerPoint นะคะ อธิบายในส่วนประกอบของวงกลม หรือเนื้อหาที่เคยเรียนไปแล้วนะคะ และให้นักเรียนเล่นเกม Wonder Go ค่ะ เพื่อทบทวนความรู้เดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเนื้อหานะคะ ต่อมาคุณครูก็จะให้นักเรียนเล่นเกม Wonder Go เมื่อนักเรียนเล่นเกมเสร็จก็จะมีผู้ชนะ คุณครูก็จะให้รางวัลแก่ผู้ชนะค่ะ ซึ่งตามทฤษฎีการเรียนรู้การแบบการแบบวางเงื่อนไขของสกินเนอร์นะคะ เขาบอกไว้ว่า การที่ผู้กระทำจะกระทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดกับก็จะเกิดได้โดยการเสริมแรงค่ะ และก็จากทฤษฎีของฮันนะคะ บอกไว้ว่าการตอบสนองต่อการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดเมื่อได้รับการเสริมแรงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นสอนค่ะ รู้และเข้าใจนะคะ ครูนะคะจะใช้สื่อกระดานวงกลมค่ะ อธิบายเกี่ยวกับความหมายของส่วนโค้งและมุมต่างๆ ดังนี้ค่ะ ก็จะจะประกอบไปด้วยครึ่งวงกลมค่ะ ส่วนโค้งใหญ่ส่วนโค้งน้อยนะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ และก็มุมภายในส่วนโค้งของวงกลม มุมในครึ่งวงกลม หลังจากนั้นเมื่อคุณครูอธิบายทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมไปแล้ว ก็จะให้นักเรียนลงมือทำนะคะ โดยคุณครูจะแจกใบงานและให้นักเรียนทำใบงานที่หนึ่งหรือกิจกรรมชวนคิด สองจุดหนึ่ง ลงในใบงานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของใบงานที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทำลงในตารางค่ะ ขั้นสรุปนะคะ คุณครูและนักเรียนนะคะ ร่วมกันเฉลยใบงานที่หนึ่งค่ะ และก็ร่วมกันอภิปรายสรุปสิ่งที่เรียนมาค่ะ สื่อและแหล่งเรียนรู้นะคะ สื่อการเรียนรู้นะคะ คือ หนึ่ง สื่อการสอนกระดานวงกลมค่ะ สอง สื่อเกม Wonder Go เรื่องส่วนประกอบของวงกลมค่ะ และก็ สาม สื่อจาก PowerPoint เรื่องมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมภายในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ สี่ ใบงานที่หนึ่ง กิจกรรมชวนคิด สองจุดหนึ่ง ค่ะ แหล่งเรียนรู้นะคะ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ค่ะ การวัดและการประเมินผลนะคะ สิ่งที่วัดนะคะ ด้านความรู้หรือด้าน K ค่ะ เครื่องมือนะคะ ก็คือใบงานที่หนึ่ง กิจกรรมชวนคิด สองจุดหนึ่ง ค่ะ วิธีวัดผลนะคะ ตรวจสอบผลใบงานที่หนึ่ง กิจกรรมชวนคิด สองจุดหนึ่ง ค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะ นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้คะแนนรวม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หรือผ่านเกณฑ์การประเมินระดับที่ดีขึ้นไปค่ะ ด้านทักษะและขบวนการนะคะ เครื่องมือนะคะ แบบประเมินด้านการเชื่อมโยงและการให้เหตุผลค่ะ วิธีการวัดนะคะ ดูจากใบงานที่ หนึ่ง กิจกรรมชวนคิด สองจุดหนึ่ง ค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะ นักเรียนได้คะแนนรวม สอง คะแนนขึ้นไปในแต่ละด้าน หรือผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับพอใช้ขึ้นไปค่ะ ด้านคุณลักษณะนะคะ แบบประเมินพฤติกรรมและการเรียนการสอนค่ะ สิ่งที่ประเมินนะคะ สังเกตพฤติกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนค่ะ เกณฑ์การประเมินค่ะ นักเรียนได้คะแนนรวม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หรือผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับที่ดีขึ้นไปนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์การวัดและการประเมินผลนะคะ และก็จะเป็นเกณฑ์การประเมินพฤติกรรมค่ะ ก็จะเป็นแบบประเมินผลด้านความรู้ของนักเรียนค่ะ หรือใบงานนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนแบบประเมินด้านการเชื่อมโยงและการให้เหตุผลค่ะ โดยจะมีทั้งหมด สาม ข้อค่ะ หนึ่ง นะคะ การเชื่อมโยงค่ะ นักเรียนจะได้ สาม คะแนน เมื่อนักเรียนตอบคำถามได้ครบถ้วน หรือว่าได้ สอง คะแนน ตอบคำถามไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ว่าตอบถูกมากกว่าครึ่งค่ะ แล้วก็ได้ หนึ่ง คะแนนนะคะ ตอบคำถามกิจกรรมไม่ครบถ้วน และก็ตอบถูกน้อยกว่าครึ่งค่ะ การให้เหตุผลนะคะ นักเรียนตอบคำถามกิจกรรมได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ประโยคสัญลักษณ์ถูกต้องถูกต้องนะคะ จะได้ สาม คะแนน ตอบคำถามกิจกรรมไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ประโยคสัญลักษณ์ตอบถูกมากกว่าครึ่งนะคะ ก็จะได้ สอง คะแนน ตอบคำถามกิจกรรมไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ สัญลักษณ์ถูกน้อยกว่าครึ่ง ก็จะได้ หนึ่ง คะแนนค่ะ ด้านการสังเกตนะคะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามกิจกรรมได้ชัดเจนทุกข้อนะคะ ก็จะได้ สาม คะแนนค่ะ และเมื่อนักเรียนตอบคำถามไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ว่าตอบถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ สอง ค่ะ นักเรียนตอบคำถามกิจกรรมไม่ครบถ้วนและก็ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะได้ หนึ่ง คะแนนค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบประเมินด้านทักษะและขบวนการทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบประเมินผลด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนค่ะ และก็จะเป็นบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ